เทียนคำ
เคยสงสัยกันไหมจ๊ะหลานๆ ว่าคนที่เรายิ้มให้ทุกเช้า คนที่คอยเปิดไม้กั้นให้เราขับรถเข้าบ้านอย่างสะดวกสบาย คนที่ดูเหมือนจะปกป้องเราได้ดีที่สุด บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักซอกมุมในชีวิตของเราดีกว่าตัวเราเองซะอีก เขารู้ว่าเราตื่นกี่โมง กลับบ้านกี่โมง ชอบสั่งอาหารร้านไหน หรือแม้แต่คืนไหนที่เราอยู่บ้านเพียงลำพัง ความไว้วางใจนี่แหละจ้ะ คือดาบสองคมที่คมกริบที่สุด เพราะถ้ามันบาดลงมาเมื่อไหร่ แผลนั้นมักจะลึกจนถึงหัวใจเสมอ ยินดีต้อนรับหลานๆทุกคนเข้าสู่ยายเทียนคำเล่ากรรมนะจ๊ะ วันนี้ยายมีเรื่องราวอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรหรูแห่งหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เรื่องมันเริ่มมาจากความเงียบสงบที่ค่อยๆถูกสั่นคลอนด้วยสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาจากมุมมืดของป้อมยาม หมู่บ้านร่มไม้ชายชล เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบจ้ะ บ้านแต่ละหลังราคาเหยียบสิบล้าน กำแพงสูงลิบ มีกล้องวงจรปิดทุกหัวมุมถนน แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปในช่วงเดือนที่ผ่านมา คือการเข้ามาของรปภคนใหม่ที่ชื่อนายสน สนเป็นชายวัยกลางคน หน้าตาท่าทางดูซื่อๆ ยิ้มเก่ง พูดจาสุภาพเรียบร้อย ใครเดินผ่านไปมา เขาก็จะยกมือไหว้ทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเสมอ สวัสดีครับคุณผู้หญิง วันนี้กลับค่ำนะครับ หรือคุณผู้ชายครับ ไฟท้ายรถเหมือนจะดับนะครับ คำทักทายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละจ้ะ ที่ทำให้คนในหมู่บ้านตายใจ คิดว่าได้คนดีมาดูแลความปลอดภัย แต่แล้วบรรยากาศในหมู่บ้านก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดทีละน้อย มันเริ่มมาจากเรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไร อย่างเช่น บ้านของคุณวิภา หญิงไม้รวยทรัพย์ ชอบสะสมต้นไม้ วันหนึ่งเธอพบว่ากระถางต้นบอนสีราคาแพงที่วางไว้หน้าบ้าน หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่รั้วบ้านก็สูงและมีลวดหนาม เมื่อไปสอบถามที่ป้อมยาม นายสนก็รีบมาช่วยดูตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ด้วย ด้วยท่าทีขมักเขม้น แต่สุดท้ายเขาก็บอกด้วยสีหน้าเศร้าว่า ขอโทษครับคุณวิภา กล้องตรงมุมนั้นมันเสียพอดี ผมจะรีบแจ้งนิติให้มาซ่อมนะครับ หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มลามไปบ้านหลังอื่น บ้านของครอบครัวสารวัตรเก่งที่อยู่ท้ายซอย วันดีคืนดี รองเท้าแบรนด์เนมที่วางไว้ในชั้นวางของหน้าบ้าน หายไปข้างเดียว ใช่จ้ะ หายไปแค่ข้างเดียว มันสร้างความงุนงงมากกว่าความโกรธ เพราะใครจะขโมยรองเท้าไปข้างเดียวให้เสียเวลา ในสนก็ยังคงเป็นคนเดิมที่เดินตรวจตราอย่างแข็งขัน เขาใช้ไฟฉายส่องไปตามพุ่มไม้ เหงื่อซึมตามไรผม แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงาน จนไม่มีใครกล้าสงสัยในตัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่ทำให้คนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจจริงๆ คือความรู้สึกที่เหมือนมีคนคอยจ้องมองตลอดจ้ะ มีลูกบ้านสาวคนหนึ่งชื่อน้องฟ้า เธอชอบออกไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนค่ำๆ เธอเล่าให้ยายฟังว่าระยะหลังๆมานี้ เวลาเธอวิ่งผ่านป้อมยาม หรือวิ่งผ่านมุมมืดของสวนสาธารณะ เธอจะรู้สึกเหมือนมีคนมองตามหลังอยู่เสมอ แต่พอหันไปมองก็เห็นเพียงเงานิ่งๆของต้นไม้ หรือไม่ก็เห็นในสนที่ยืนทำความเคารพอยู่ไกลๆ พร้อมรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรเหลือเกิน ความผิดปกติเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีจดหมายปริศนาสอดเข้ามาใต้ประตูบ้านของลูกบ้านบางหลัง ในจดหมายไม่มีข้อความข่มขู่จ้ะ แต่มันกลับน่ากลัวยิ่งกว่า เพราะมันระบุรายละเอียดส่วนตัวที่คนนอกไม่ควรจะรู้ เช่น วันนี้อาหารเช้าน่าอร่อยนะครับ หรือสีชุดนอนเมื่อคืนสวยดี ข้อความเหล่านี้เขียนด้วยลายมือขยุกขยิกที่พยายามปลอมแปลงอย่างเห็นได้ชัด ความหวาดระแวงเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน จากที่เคยเปิดหน้าต่างรับลมยามเย็น ตอนนี้ทุกคนต่างรีบปิดบ้านมิดชิดตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ในสนกลายเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของคนในหมู่บ้านในยามนี้ เขาอาสาไปเดินส่งลูกบ้านสาวๆถึงหน้าประตูบ้านหลังเลิกงาน เขาคอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยให้เป็นพิเศษ จนได้รับคำชมจากประธานหมู่บ้านอยู่บ่อยๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น คือแววตาของเขาเวลาที่มองเข้าไปในบ้านแต่ละหลัง มันไม่ใช่แววตาของคนที่คอยคุ้มครอง แต่มันคือแววตาของนักล่าที่กำลังประเมินเหยื่อ ว่าคนไหนอ่อนแอที่สุด และบ้านหลังไหนที่มีช่องโหว่ให้เขาแทรกตัวเข้าไปได้ง่ายที่สุด คืนหนึ่งที่ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทาง ลมพัดแรงจนกิ่งไม้ฟาดกับรั้วบ้านดังปังปัง บ้านของคุณวิภาเกิดไฟดับกระทันหันเธออยู่บ้านเพียงลำพัง ด้วยความหวาดกลัวจึงรีบโทรศัพท์ไปที่ป้อมยามเพื่อให้คนมาดู ไม่นานนัก เงามืดในชุดเครื่องแบบรปภก็ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูบ้าน แสงจากไฟฉายสาดเข้ามาในดวงตาของเธอจนพร่ามัว เสียงทุ้มต่ำของในสนดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝนร้องคำรามว่า ไม่ต้องกลัวครับคุณวิภา ผมมาช่วยแล้ว ประตูบ้านไม่ได้ล็อกนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปเลยนะ เสียงกลอนประตูที่ถูกปลดล็อกดังเกร็กท่ามกลางเสียงฟ้าร้องคำราม ใจที่สั่นระรัวของคุณวิภาเริ่มตั้งคำถามในใจว่า เธอแน่ใจจริงๆ หรือว่าคนในเครื่องแบบคนนี้ คือคนที่ปลอดภัยที่สุด และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ในสนรู้ได้อย่างไรว่าประตูบ้านของเธอไม่ได้ล็อก ทั้งๆที่เธอมั่นใจว่าลงกลอนไว้อย่างดีก่อนจะโทรหาเขาเสียเอก ความสงสัยที่เริ่มก่อตัวขึ้นในคืนที่มืดมิดนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องเล่าใด เพราะบางที ภัยที่อันตรายที่สุด คือภัยที่เดินเข้ามาเคาะประตูบ้านเราด้วยรอยยิ้ม และคำพูดที่แสนดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ในสนซ่อนอะไรไว้ใต้เครื่องแบบที่ดูน่าเลื่อมใสกันแน่ เดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ อย่าเพิ่งลุกไปไหนล่ะ เพราะความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาแล้วจ้ะ
กลิ่นอับชื้นของฝน ที่แทรกซึมผ่านรอยต่อของประตูบ้านคุณวิภา ผสมกับกลิ่นน้ำมันเครื่องจางๆ ที่ติดมาจากเครื่องแบบของนายสน ทำให้บรรยากาศภายในห้องโถงที่ไฟดับมืดสนิท ดูน่าอึดอัดขึ้นมาทันที นายสนเดินถือไฟฉายส่องกวาดไปรอบๆ แสงสีขาวตัดกับความมืดวูบวาบไปมาตามผนังบ้าน ไฟน่าจะช็อตที่คัทเอาท์นอกบ้านครับคุณวิภา เดี๋ยวผมออกไปดูให้ แต่ระหว่างนี้คุณวิภานั่งตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเดินไปไหน เดี๋ยวจะสะดุดล้มเอา น้ำเสียงของเขายังคงนุ่มนวลเหมือนเดิม แต่มันมีความเย็นเยียบบางอย่างที่ชวนให้ขนลุกซู่จ้ะ ในขณะที่นายสนเดินออกไปจัดการเรื่องไฟ คุณวิภานั่งนิ่งอยู่บนโซฟา หัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนกลองรบ เธอพยายามนึกทบทวนว่าเธอลืมล็อกประตูจริงๆหรือเปล่า แต่ภาพที่เธอกดสลักกลอนลงอย่างแน่นหนา มันติดตาเธอเหลือเกิน แล้วถ้าเธอล็อกแล้ว นายสนเปิดเข้ามาได้อย่างไร หรือว่าเธอมีกุญแจสำรอง ความคิดนี้ทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง หมู่บ้านหรูขนาดนี้ รปภ.จะถือวิสาสะมีกุญแจบ้านลูกบ้านได้อย่างไรกันจ๊ะหลาน
ไม่กี่นาทีต่อมา แสงไฟในบ้านก็สว่างวาบขึ้น นายสนเดินกลับเข้ามาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เรียบร้อยครับ มีกิ่งไม้ไปทับสายไฟนิดหน่อย ผมจัดการให้แล้ว เขาพูดพลางเช็ดมือกับกางเกงเครื่องแบบ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ คุณวิภา มีอะไรเรียกผมได้ตลอด ยิ่งอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ผมเป็นห่วง คำว่าเป็นห่วงของเขาในวันนั้น มันฟังดูเหมือนคำเตือนมากกว่าคำปลอบประโลมจะหลาน หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์แปลกๆในหมู่บ้านร่มไม้ชายชล ก็เริ่มถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นจ้ะ จากแค่ของหายข้างทาง หรือรองเท้าหายไปข้างเดียว กลายเป็นการสลับที่ของสิ่งของภายในบ้าน บ้านของครอบครัวหนึ่งพบว่ารูปถ่ายครอบครัวที่ติดอยู่บนผนังบ้าน ถูกกลับหัวทุกรูปในตอนเช้า ทั้งที่ไม่มีใครตื่นขึ้นมาทำ อีกบ้านหนึ่งกลับพบว่าแปรงสีฟันในห้องน้ำถูกย้ายไปวางไว้ในตู้เย็น ความสยองขวัญรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้เน้นการลักขโมย แต่เน้นการปั่นประสาทเริ่มทำงานได้ผล คนในหมู่บ้านเริ่มจับกลุ่มคุยกันด้วยความหวาดผวา ทุกคนต่างสงสัยกันเอง หรือจะเป็นฝีมือลูกหลานบ้านไหนที่อยากแกล้งคน หรือจะเป็นคนงานก่อสร้างที่แอบเข้ามา ไม่มีใครพุ่งเป้าไปที่นายสนเลยจะหลาน เพราะเขายังคงสวมบทบาทผู้คุ้มครองที่แสนดี เขาอาสาติดตั้งไฟเซ็นเซอร์เพิ่มเติมตามมุมมืดให้ฟรีๆ โดยอ้างว่าอยากให้ลูกบ้านปลอดภัย เขารู้กระทั่งว่าลูกบ้านแต่ละคนกลัวอะไร ชอบอะไร และเกลียดอะไร จากการชวนคุยอย่างเป็นธรรมชาติในตอนเช้าที่คนขับรถผ่านป้อมยาม คุณฟ้าครับ ช่วงนี้วิ่งน้อยลงนะครับ เห็นปกติวิ่งรอบหมู่บ้านสามรอบ วันนี้รอบเดียวเอง เหนื่อยหรือครับ นายสนทักทายลูกบ้านสาวด้วยความหวังดี แต่คำทักทายนั้นทำให้น้องฟ้าถึงกับชะงัก เพราะเธอเพิ่งเปลี่ยนเวลาวิ่ง และวันนี้เธอก็วิ่งแค่รอบเดียว โดยที่ไม่ได้บอกใคร นายสนรู้ได้อย่างไร ในเมื่อตอนที่เธอวิ่ง เขาควรจะไปตรวจตราที่โซนอื่นตามรอบเวรนี่จ้าหลาน ความน่ากลัวที่แท้จริง คือการรู้มากเกินไปจ้ะหลาน นายสนเริ่มทำตัวเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของทุกครอบครัว เขารู้ว่าบ้านไหนทะเลาะกัน บ้านไหนสามีกลับดึก หรือบ้านไหนกำลังจะไปต่างประเทศ เขาจะคอยจดบันทึกเล็กๆไว้ในสมุดพกเสมอ เมื่อเห็นใครเดินผ่าน เขาก็จะแซงทำเป็นตรวจตราความเรียบร้อย แต่สายตาที่ลอบมองผ่านกระจกรถ หรือรอยแยกของรั้วบ้านนั้น มันเต็มไปด้วยความหมกมุ่น และแผนการที่ไม่มีใครคาดถึง มีอยู่วันหนึ่งสารวัตรเก่งที่อยู่ท้ายซอยเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ของหายหรือสิ่งของถูกย้ายที่ในสนจะเป็นคนแรกเสมอที่มาถึงที่เกิดเหตุ และมักจะมีคำอธิบายที่ฟังดูสมเหตุสมผลเตรียมไว้ สารวัตรเก่งเริ่มแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดตัวเล็กไว้ที่มุมหนึ่งของหน้าบ้านโดยไม่บอกให้ใครรู้แม้แต่นิติบุคคลหรือรปภ.จ้ะ ในคืนที่พระจันทร์ถูกเมฆหนาบดบังจนมืดสนิทสารวัตรเก่งลองแกล้งขับรถออกจากบ้านตอนสองทุ่ม ทำทีเหมือนจะไปทำธุระค้างคืน เขาดับไฟในบ้านทั้งหมดเพื่อให้ดูเหมือนไม่มีคนอยู่แต่ในความจริงเขายังคงซุ่มอยู่ในมุมที่มืดสลัวพร้อมกับจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกับกล้องตัวจิ๋ว หน้าบ้าน เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนความเงียบปกคลุมไปทั่วซอยมีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่กรีดร้องแผ่วๆ ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งในชุดเครื่องแบบที่คุ้นตาก็ปรากฏขึ้น ในสนเดินตรงมาที่หน้าบ้านสารวัตรเก่ง เขาไม่ได้เดินตรวจตราตามปกติแต่เขายืนนิ่งอยู่หน้าประตูรั้วไว้นาน แสงไฟจากป้อมยามที่ส่องมาไกลๆทำให้เห็นเสี้ยวหน้าของเขาที่ไร้รอยยิ้มอย่างที่เคยเห็น เป็นใบหน้าที่เรียบเฉยจนดูเย็นชา ในสนล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหยิบพวงกุญแจขนาดใหญ่ออกมา เขาค่อยๆเลือกกุญแจดอกหนึ่งอย่างชำนาญก่อนจะสอดมันเข้าไปในแม่กุญแจที่คล้องประตูรั้วไว้ เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นในความเงียบ ประตูรั้วถูกเปิดออกอย่างง่ายดาย ในสนก้าวเท้าเข้ามาในเขตบ้านด้วยฝีเท้าที่เบากริบเหมือนแมวป่า เขามุ่งหน้าตรงไปที่ประตูหลักแล้วทำสิ่งเดิม เขาหยิบกุญแจอีกดอกออกมาเตรียมจะไขเข้าไปในบ้านที่เขารู้ดีว่าไม่มีคนอยู่ สารวัตรเก่งที่แอบดูอยู่ใจเต้นแรงเขาพร้อมจะกระโจนออกไปจับกุม แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อเห็นในสนไม่ได้ไขประตูทันทีแต่กลับหยุดนิ่งแล้วเงยหน้าขึ้นมองตรงมาที่มุมที่กล้องซ่อนอยู่ ในสนสะแยะยิ้มกว้างรอยยิ้มนั้นมันช่างดูน่าขนลุกในความมืด เขาไม่ได้เกรงกลัวเลยสักนิดราวกับเขารู้อยู่แล้วว่ามีคนจ้องมองเขาอยู่ สารวัตรครับ ลืมล็อกหน้าต่างห้องครัวนะครับ เดี๋ยวโจรจะเข้าเอานะครับ นายสนพูดออกมาเบาๆ ราวกับกระซิบข้างหูของสารวัตรเก่ง ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ก่อนจะหันหลังกลับออกไปอย่างใจเย็น ทิ้งให้สารวัตรเก่งนั่งตัวแข็งทื่อ ด้วยความรู้สึกที่เหมือนถูกล่าเสียเอง เหตุการณ์นี้ทำให้ความจริงบางอย่างเริ่มกระจ่างชัด นายสนไม่ใช่แค่รปภที่อยากรู้อยากเห็น แต่เขาคือนักสะสมความลับที่ฉลาดเป็นกรด เขารู้จักจุดอ่อนของทุกคน และเขากำลังสนุกกับการเล่นเกมจิตวิทยากับลูกบ้านทั้งหมู่บ้าน ความเสียหายที่เขากำลังจะสร้างนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของมีค่า แต่มันคือการทำลายความรู้สึกปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เราไปจนหมดสิ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ นายสนไม่ได้มีกุญแจแค่บ้านสารวัตรเก่ง หรือบ้านคุณวิภา แต่ดูเหมือนเขามีกุญแจทุกบ้านในหมู่บ้านร่มไม้ชายชลแห่งนี้ เขาได้มันมาได้อย่างไร และแผนการขั้นต่อไปของเขาคืออะไรกันแน่ ความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่จับขั้วหัวใจ เมื่อคนในหมู่บ้านเริ่มรู้ตัวว่า พวกเขาทุกคนตกอยู่ในกรงขังที่นายสนเป็นคนถือกุญแจไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อความจริงเริ่มปรากฏ แต่นายสนยังคงลอยนวลอยู่ท่ามกลางพวกเขา และดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายจากการปั่นประสาทไปสู่สิ่งที่รุนแรงยิ่งกว่า ติดตามตอนต่อไปในช่วงหน้านะจ๊ะหลานรัก อย่าเพิ่งหลับตานอนล่ะ เพราะบางทีประตูบ้านที่หลานคิดว่าล็อกแน่นหนาแล้ว อาจจะมีใครบางคนยืนถือกุญแจรออยู่หน้าบ้านก็ได้นะจ๊ะหลาน ความขวัญผวาเริ่มคืบคลานเข้าปกคลุมหมู่บ้านร่มไม้ชายชล เมื่อสารวัตรเก่งได้เห็นกับตาผ่านกล้องวงจรปิดซ่อนเร้น ว่านายสนรปภที่ทุกคนไว้ใจ แอบไขกุญแจรั้วบ้านเข้ามากลางดึก แถมยังส่งรอยยิ้มเยือกเย็นทักทายกล้อง เหมือนรู้ทันทุกอย่าง ความปลอดภัยที่เคยมี กลับกลายเป็นกรงขังมืดๆ และเรื่องราวในวันนี้มันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเงามืดนั้นเริ่มขยับเข้าใกล้ตัวลูกบ้านมากขึ้นทุกทีจ้ะ หลังจากคืนนั้น สารวัตรเก่งพยายามจะเรียกประชุมนิติบุคคลเป็นการด่วน เพื่อจัดการกับนายสน แต่ทว่าเรื่องกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดจ้ะ เพราะเมื่อไปตรวจสอบข้อมูลที่สำนักงานนิติ กลับพบว่ากุญแจสำรองที่เคยเก็บไว้ในตู้เซฟของส่วนกลาง หายไปทั้งชุด และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ นายสนทำตัวเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายังคงทักทายลูกบ้านด้วยคำพูดที่สุภาพ แต่แฝงไปด้วยนัยยะบางอย่างที่ทำให้คนฟังใจสั่น วันนี้สารวัตรนอนดึกนะครับ เห็นไฟในห้องทำงานเปิดจนเกือบเช้า ระวังสุขภาพด้วยนะครับ คำพูดที่เหมือนจะหวังดี แต่มันคือการประกาศชัดเจนว่า ผมจับตาดูคุณอยู่ตลอดเวลา ความตึงเครียดในหมู่บ้านพุ่งสูงสุดถึงขีดสุด เมื่อเริ่มมีลูกบ้านพบว่าไม่ใช่แค่ของหายหรือของสลับที่ แต่มันเริ่มมีการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอย่างน่าเกลียด น้องฟ้า ลูกบ้านสาวที่ชอบวิ่งจ็อกกิ้ง วันหนึ่งเธอตื่นมาพบว่ามีช่อดอกไม้แห้ง วางอยู่บนหมอนข้างกายเธอในห้องนอน ทั้งที่เธอล็อกห้องมิดชิด กลิ่นดอกไม้แห้งที่หอมเย็นๆปนกลิ่นอับจางๆทำให้น้องฟ้าถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความขยะแขยง ใครบางคนแอบเข้ามาในขณะที่เธอกำลังหลับไหล ใครบางคนยืนมองเธอนอนหลับ และใครบางคนสามารถเข้าถึงตัวเธอได้โดยที่เธอไม่รู้ตัว นายสนกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในใจของสารวัตรเก่งและน้องฟ้า แต่หลักฐานล่ะจ๊ะ กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านมักจะบังเอิญเสีย หรือมุมกล้องถูกหันไปทางอื่นซะเสมอในเวลาที่เกิดเรื่อง นายสนฉลาดเกินไป เขาศึกษาจุดบอดของกล้องทุกตัวในหมู่บ้าน เขารู้จักตารางเวรของเพื่อนร่วมงาน และเขารู้จักนิสัยของสุนัขทุกตัวในซอย จนพวกมันไม่เห่าเวลาเขาเดินผ่าน ความชำนาญของเขาทำให้เขาเหมือนวิญญาณที่เดินเหินอยู่ในหมู่บ้านได้อย่างไร้ร่องรอย แต่สิ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างพวกหลานต้องขนลุกคือ การที่นายสนเริ่มใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือจ้ะ มีลูกบ้านหลายคนเริ่มได้รับข้อความแปลกๆทั้งสื่อสังคมออนไลน์ เป็นบัญชีปลอมที่ไม่มีรูปโปรไฟล์ แต่ส่งรูปถ่ายจากมุมสูงมาให้ เป็นรูปขณะที่พวกเขากำลังทำกิจกรรมส่วนตัวอยู่ในบ้าน เช่นกำลังทานข้าว กำลังอาบน้ำ หรือกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า รูปเหล่านั้นถูกถ่ายผ่านช่องระบายอากาศบ้าง หรือแอบถ่ายผ่านรอยแยกของผ้าม่านบ้าง มันคือการคุกคามทางเพศและทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุด ยายจ๊ะ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ หลานอาจจะสงสัย ยายบอกได้เลยว่ากรรมของคนเราบางที มันไม่ได้มาในรูปของการอยากได้ทรัพย์สินเสมอไปหรอกจ้ะ แต่มันมาในรูปของการอยากครอบครองชีวิตผู้อื่น นายสนไม่ได้ต้องการเงินทอง เพราะทองหยองในบ้านหลายหลัง เขาก็ไม่แตะ แต่เขาต้องการความรู้สึกว่า เขาเป็นเจ้าชีวิตของทุกคนในที่แห่งนี้ เขาชอบเห็นความหวาดกลัว ชอบเห็นคนต้องอยู่อย่างหวาดระแวง และชอบที่ตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าคนรวยๆ ที่เคยขีดเส้นแบ่งชนชั้นกับเขา กลางดึกคืนหนึ่ง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงสัญญาณเตือนภัยที่ดังสนั่นหวั่นไหว มันไม่ได้ดังมาจากบ้านหลังเดียว แต่มันดังพร้อมกันเกือบสิบหลัง เสียงวูดวูดที่กรีดลึกเข้าไปในความเงียบทำให้ทุกคนวิ่งแตกตื่นออกมาหน้าบ้าน นายสนและเจ้าหน้าที่รปภคนอื่นๆวิ่งวุ่นไปทั่ว ทุกคนใจเย็นๆครับ ระบบรวนครับ ฝนตกหนัก ไฟอาจจะลัดวงจร นายสนตะโกนบอกลูกบ้านผ่านโทรโข่งใบหนึ่ง ใบหน้าของเขาดูตื่นตระหนกและพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ในจังหวะที่โกลาหลนั่นเอง สารวัตรเก่งสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ นายสนพยายามต้อนให้ลูกบ้านทุกคนไปรวมตัวกันที่สโมสรกลางหมู่บ้าน โดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัย และจะให้ช่างมาตรวจสอบระบบไฟในแต่ละบ้านทีละหลัง รบกวนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไปพักที่สโมสรก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงานจะเข้าไปดูในบ้านให้เอง ว่ามีจุดไหนเสี่ยงไฟไหม้บ้าง หลานเอ้ย นี่มันคือแผนการล่อหนูออกจากรูชัดๆ สารวัตรเก่งเริ่มฉุกใจ คิดว่าทำไมต้องให้ทุกคนทิ้งบ้านไปพร้อมกันในยามวิกาลแบบนี้ เขาแกล้งทำเป็นเดินตามกลุ่มคนไป แต่แล้วก็แอบปลีกตัวย้อนกลับมาที่บ้านของตัวเอง เพื่อรอดูว่านายสนจะทำอะไรกันแน่ และภาพที่เขาเห็นคือนายสนไม่ได้ไปตรวจระบบไฟคนเดียวอย่างที่บอก แต่เขามีพวกจ้ะ มีชายชุดดำอีกสองสามคน ขี่รถจักรยานยนต์ไม่มีป้ายทะเบียนเข้ามาในหมู่บ้าน โดยที่นายสนเป็นคนเปิดประตูรั้วหลักให้เองกับมือ พวกมันไม่ได้มาเพื่อซ่อมไฟ แต่มันมาเพื่อเก็บกวาด นายสนไม่ได้ต้องการแค่ปั่นประสาทอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะกวาดเอาทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลจากบ้านที่ไร้คนเฝ้าพร้อมกันคราวเดียว และที่ร้ายแรงกว่านั้น นายสนถือขวดพลาสติกสีใสที่บรรจุของเหลวบางอย่าง กลิ่นของมันฉุนกึกเตะจมูกสารวัตรเก่งที่แอบอยู่ข้างกำแพง กลิ่นน้ำมันจ้ะ นายสนไม่ได้อยากได้ของ แต่มันคิดจะเผาเพื่อทำลายหลักฐานและสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้สมกับความแค้นที่มันมีต่อสังคม คนที่ทำตัวเหมือนพระเอกคอยปกป้องเรามาตลอด แท้จริงแล้วกำลังจะวางเพลิงบ้านที่เราพักพิง รอยยิ้มที่เคยดูซื่อๆตอนนี้ มันกลายเป็นรอยยิ้มของปีศาจในคราบรปภที่กำลังจะจุดไม้ขีดไฟก้านแรก สารวัตรเก่งพยายามจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจภายนอก แต่เขาก็ต้องพบกับความจริงที่น่ากลัวว่าสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัด นายสนใช้เครื่องตัดสัญญาณรบกวนติดตั้งไว้รอบสโมสรและจุดยุทธศาสตร์ของหมู่บ้าน ตอนนี้หมู่บ้านร่มไม้ชายชลถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ ทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ที่สโมสรเหมือนลูกไก่ในกำมือ ส่วนสารวัตรเก่งคือคนเดียวที่เห็นความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ในมือของนายสนตอนนี้ไม่ได้ถือไฟฉายอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือไฟแช็กที่พร้อมจะจุดชนวนหายนะ เขาเดินไปที่บ้านไม้ทรงไทยราคาแพงของคุณวิภาเป็นหลังแรก เขาค่อยๆเทน้ำมันราดลงบนบันไดไม้ด้วยท่าทางใจเย็น ราวกับกำลังทำงานศิลปะ ได้เวลาทำความสะอาดหมู่บ้านนี้แล้ว นายสนพึมพำกับตัวเองเบาๆ เสียงของเขามันช่างน่ากลัวยิ่งกว่าฟ้าร้องเสียอีก สารวัตรเก่งจะหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเขามีเพียงตัวคนเดียวและไร้ซึ่งการติดต่อจากภายนอก แล้วลูกบ้านที่ถูกขังอยู่ในสโมสรจะรู้ตัวไหมว่าพวกเขากำลังถูกหลอกให้มาติดกับดัก ความเลวทรามที่ซ่อนอยู่ภายใต้เครื่องแบบกำลังจะเผาผลาญทุกอย่างให้เป็นจุณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป แผนการร้ายของนายสนจะสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวตอนหน้ายายจะกลับมาเล่าความตื่นเต้นนี้ให้ฟังต่อนะจ๊ะ จำไว้นะจ๊ะ กุญแจที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่กุญแจเหล็ก แต่มันคือสติที่เราต้องล็อกไว้กับตัวตลอดเวลาจ้ะ